สวัสดี วันที่สี่เมษา แม่อารี ลูกๆ หลานๆ พี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ ที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษ วันที่สิบสี่ คือวันปีใหม่ของไทยและวันสงกรานต์ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่เมืองไทย คงจะได้ทำกิจกรรม ส่งน้ำพระทำบุญใส่บาตร หาบรรพบุรุษ แล้วก็กราบไหว้พ่อแม่ รวมถึงพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันครอบครัว และวันนี้ก็เป็นวันพิเศษของ Chanya อีกเช่นกัน เนื่องจากครบรอบหนึ่งปีของการแต่งงาน คือวันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสาม เมื่อปีที่แล้ว Chanya จดทะเบียนสมรสที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เวลา สิบสี่จุดหนึ่งสี่ น.ซึ่งมันเป็นอะไรที่จะต้องจดจำไปตลอด เพราะว่าเราแต่งงานในสถานการณ์พิเศษ ซึ่งทุกคนคงจะทราบดี มีอุปสรรคมากมายที่เกือบจะไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนสมรส งานพิธีการต่างๆก็ไม่สามารถที่จะจัดได้ ย้อนหลังไปก่อนหน้านั้น Chanya และคุณลุง เดินทางกลับจากประเทศนอร์เวย์ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ถึงเมืองไทยได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ รัฐบาลทุกๆประเทศก็ประกาศปิดประเทศ รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย Chanya กับคุณลุงกลับไปถึงเมืองไทย ก็ได้แต่กักกันตัวเองอยู่ที่บ้าน ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ ตามคำสั่งของรัฐบาลนะคะ หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทุกคนต้องร่วมมือกัน เราเองก็เช่นกันค่ะ เราหมดโอกาสที่จะไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปพักผ่อนตามเกาะต่างๆที่คุณลุงเคยไป แต่ไม่เป็นไร ซึ่งมันเป็นเวลานานที่เราอยู่ด้วยกันประมาณสี่เดือน ที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ก็จะมีลูกหลานมาทานข้าวที่บ้านบ้าง หรือว่าไปเยี่ยมแม่ไปทานข้าวกับแม่บ้าง ในโอกาสอันสมควร ก่อนหน้านั้น Chanya เจออุปสรรคมากมาย หลังจากที่ Chanya เดินทางกลับไปถึงเมืองไทย แล้ว Chanya ก็คุยกับคุณลุงว่า เราจะแต่งทะเบียนสมรสกันประมาณเดือนมีนาคม หรือว่าพฤษภาคม แต่เหตุการณ์ทั้งหมดก็หยุดชะงักไป เนื่องจากคุณลุงเตรียมเอกสารได้ไม่สมบูรณ์ เอกสารที่คุณลุงเตรียมไปแต่งงานไม่ได้สตาไม่ได้สแตมป์จากสถานทูตไทยในนอร์เวย์ Chanya กับคุณลุงสับสนมาก ไม่รู้จะทำยังไง เพราะทุกประเทศปิดหมด แต่ก็โชคดีที่น้องสาวและน้องเขยที่อยู่ออสโลได้กลับไปเยี่ยมเมืองไทยประมาณสองอาทิตย์ แล้ววันที่น้องเดินทางกลับก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภา เอกสารต่างๆ Chanya ก็เลยฝากน้องมาส่งที่สนามบินออสโล เมื่อน้องสาวและน้องเขยมาถึงที่สนามบินออสโล ก็ได้ส่งไปรษณีย์ไปถึงสถานทูตไทย แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากน้องที่น่ารักมาก ขอเอ่ยนามว่าตัวพอนะคะ น้องทำงานอยู่สถานทูต แล้วก็ได้รับการประสานงานจากน้องได้รับความช่วยเหลือทุกสิ่งอย่าง เอ่อ หลังจากที่น้องเขยและน้องสาว ไปถึงสนามบิน วันพุธ วันพฤหัส เช้าวันศุกร์ต่อมา ประมาณวันที่ วันที่สาม น้องที่สถานทูตก็บอกว่าได้รับจดหมายจากพี่ Chanya แล้ว ก็จะดำเนินการให้โดยด่วน ซึ่งน้องบอกว่าช่วงนั้นสถานทูตไทยก็ยุ่งมาก เพราะว่าทุกคนต้องการกลับเมืองไทย แล้วก็จะต้องใช้ใบรับรองจากสถานทูตหลายๆอย่างที่จะนำเอกสารกลับเมืองไทย ทุกคนต่อแถวยาวเหยียด เจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลย แล้วน้องก็ดำเนินการจัดการให้ได้ประทับตราเอกสารของคุณลุง เสร็จเช้าวันศุกร์ในวันนั้นเลย สี่โมงเช้าน้องโทรมาบอกว่า ผมจะส่งเอกสารกลับไปเมืองไทยให้พี่ทางไปรษณีย์ ให้ถามเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ที่อุสโลว่ากี่วันถึง เขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์ Chanya ไม่แน่ใจเลยในสถานการณ์อย่างนี้ว่าสองอาทิตย์จะได้รับไหม แล้วเอกสารมีอายุแค่สามเดือน ก็เลยคุยกับน้องว่าให้ส่งด่วนได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าได้ส่งด่วนก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ค่าส่งประมาณ สองพันเจ็ดร้อย โครเนอร์ เสร็จแล้ว Chanya ก็ไม่มั่นใจอีกว่าจะได้รับไหม แต่ก็ต้องรอ แต่ต้องขอขอบคุณน้องพอมากๆ ที่วิ่งต้นช่วยเหลือพี่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย น้องก็ได้ติดต่อกับน้องแอร์โฮสเตสจาก Thai Airways ซึ่งน่ารักมากๆเช่นกันน้องออค่ะ น้องได้เอาจดหมายไปฝากกับแอร์โฮสเตส ฝากมากับเครื่องบินที่เป็นเที่ยวสุดท้าย ที่จะบินจากออสโลมาถึงประเทศไทย วันรุ่งขึ้นเครื่องบินไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ น้องออก็โทรมาบอกว่าถึงสุวรรณภูมิแล้ว แล้วก็ส่งจดหมายด่วนผ่านเคอรี่ไปให้พี่ Chanya ที่โคราช สองวันหลังจากนั้นพี่ Chanya ก็ได้รับเอกสาร รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสอง ที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอด จะเก็บไว้ในความประทับใจไม่มีวันลืม เสร็จหลังจากนั้นทุกอย่างก็ปิดหมด สถานที่ราชการก็ปิดหมด ไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้ทั้งสิ้น แต่เอกสารของคุณลุงก็จะหมดอายุ คุณลุงจึงพยายามโทรติดต่อสถานทูตออสโลที่ประเทศไทย ขอความช่วยเหลือ ติดต่อไปประมาณสามครั้ง สถานทูตออสโลก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก จนวันที่สุดท้าย สถานทูตก็บอกว่า โอเคจะช่วยเหลือให้พิเศษให้คุณลุงมา เก้าโมงเช้า ของวันที่ สามสิบ มีนาถ้า Chanya จำไม่ผิด เสร็จแล้ว Chanya กับคุณลุงก็จองโรงแรม แต่ก็เจออุปสรรคอีกมากมาย เพราะว่าโทรติดต่อโรงแรมอยู่สามวัน ไม่มีโรงแรมไหนเปิดเลยค่ะ ปิดหมด สถานการณ์นี้ปิดหมด รถโดยสารปิดหมด แล้วเราจะเดินทางยังไง คุณลุงกับ Chanya ก็ปรึกษากันว่า เราหยุดไว้ก่อนดีไหม เอาไว้คราวหน้า เราค่อยดำเนินการเอกสารใหม่หมด เริ่มเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แต่ก็มาคิดดูอีกทีแล้วปรึกษากันว่า แล้วถ้าสถานการณ์นี้มันยังคงอยู่ยาวต่อไปล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามให้ถึงที่สุด ตกลงกันได้ดังนั้น เราก็วางแผนเดินทางเข้ากรุงเทพ โทรติดต่อแท็กซี่ที่เคยใช้บริการจากกรุงเทพ ให้มารับที่โคราชคอยรับส่ง และก็คอยดูแลรับส่ง ทุกที่ที่เราไปติดต่อในการดำเนินเอกสาร โดยเหมารวมจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็โอเค นัดแท็กซี่เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จองโรงแรม โทรติดต่อโรงแรมอยู่สามวัน ไม่มีโรงแรมไหนเปิด จนกระทั่งสุดท้าย ได้โรงแรมนารายณ์ก็ถือว่าโอเค แต่ก็แพงมาก สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อคืน ก็โอเค ไม่มีปัญหายังไงขอให้เราได้ดำเนินการทุกอย่างดังที่เราตั้งใจไว้ ถึงวันนัด หกโมงเช้าแท็กซี่มารถจากกรุงเทพมารับ พาโรงแรมก่อน Chanya ไปนอนที่โรงแรมก่อนหนึ่งคืน พอวันที่ สามสิบ มีนาคม แท็กซี่ก็มารับ Chanya ไปส่งที่สถานทูต ดำเนินการประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จทุกอย่าง สถานทูตประทับตาให้โดยขั้นตอนก็คือเรียก Chanya เข้าไปแล้วก็ขอดูเอกสารทุกอย่างของคุณลุง แล้วก็พาสปอร์ต ก๊อปปี้พาสปอร์ต Chanya แล้วก็พาสปอร์ตตัวจริงของ Chanya เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็เสร็จ Chanya ก็ตีแท็กซี่กลับไปที่กรมกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ คนเยอะมาก เพราะว่าตกค้าง ต้องรอเจ้าหน้าที่กรมกงสุลบ่ายสองถึงได้ยื่น ไปถึงกรมกงสุลประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ไปทานข้าวเที่ยงแถวๆนั้น ซึ่งร้านอาหารทุกอย่างก็ปิดหมด แต่โชคดีที่ว่ามีช็อปเล็กๆอยู่ในสถานกงสุลซึ่งจะมีข้าวกล่องขาย แล้วก็ยืนทานกันคนละมุม ไม่ได้สนทนาอะไรกันเลย ประมาณบ่ายโมงเราขึ้นไปติดต่อประชาสัมพันธ์ที่กรมกงสุลกดบัตรคิว แล้วก็ต้องทำตามขั้นตอน hand hygiene ทุก step วัดอุณหภูมิติดสติ๊กเกอร์ว่าเราผ่านการวัดอุณหภูมิแล้ว ถึงจะเดินขึ้นไปชั้นสองของกรมกงสุลได้ ไปนั่งรออยู่ประมาณชั่วโมง เขาก็เรียกตามคิว เราก็ Chanya ก็นำเอกสารทุกอย่างของ Chanya แล้วก็ของคุณลุงไปยื่น เขาก็ถามหลายอย่าง แล้วก็นั่งรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ไปชำระเงิน พันสองร้อย บาท ไม่แน่ใจ Chanya จำไม่ได้แล้วค่ะ ขอโทษที่ไม่ได้เตรียมข้อมูลมา อันนี้พูดสดๆเลยค่ะ หลังจาก Chanya จ่ายเงินแล้วก็ได้รับใบเสร็จ ซึ่งใบเสร็จนั้นจะต้องนำแนบเอกสารทุกอย่างเพื่อไปประกอบการจดทะเบียนสมรส ลืมบอกไปว่าเอกสารทุกอย่างจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ทั้งของ Chanya แต่ว่าของคุณลุงก็ต้องแปลเป็นภาษาไทยก่อนประทับตราทุกอย่างนะคะ ไทยและอังกฤษสองภาษาค่ะ หลังจากเสร็จจากสถานกงสุลเราก็นั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรม เป็นการนอนโรงแรมคืนที่สอง ภายในโรงแรมเงียบมาก มีแขกต่างประเทศอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งแต่ละท่านก็ติดน้องสถานการณ์นี้เหมือนกัน ไม่สามารถจะเดินทางกลับประเทศได้ ก็พักที่โรงแรมนี้ เราจะสั่งอาหารจากโรงแรม ส่วนมากก็จะมีพิซซ่า แล้วก็อาหารตามสั่ง ซึ่งบอกเลยว่าแพงมากค่ะ สามสี่ร้อยต่อจาน โชคดีว่าที่ติดโรงแรมมีตลาดแขกนะ แถวนั้นจะเป็นชุมชนของของเขาเรียกว่าวัดแขกค่ะ เดินไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ จากหน้าโรงแรม จะมีร้านอาหารเปิดอยู่มากมาย แต่ไม่มีที่ให้นั่งรับประทานนะคะ จะต้องสั่งแล้วก็นำขึ้นมาทานที่โรงแรม ทุกอย่างจะต้องเฝ้าระวังตัวเองทุกฝีก้าวค่ะ ประมาทไม่ได้นะคะ แล้วเราก็มานั่งทานที่โรงแรมกัน เออลืมบอกไปว่าให้น้องสาวเดินทางไปด้วยนะคะ น้องสาวกลับมาจากออสเตรเลียพอดี ให้น้องสาวเดินทางไปด้วยเพื่อจะ ไปเซ็นพยาน ในการจดทะเบียนสมรสวางแผนไว้แล้วก็ให้แท็กซี่ช่วยเซ็นพยานอีกคนหนึ่งเพราะเขาจะต้องมีพยานสองคนซึ่งสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เราก็เตรียมร่ามไปแปล Chanya บอกว่า Chanya ก็พอพูดได้ แต่ว่าทางสถานที่จดทะเบียนสมรสบางรักเขาบอกว่าคุณจะต้อง นำ ร่ามมาเท่านั้นก็ต้องเตรียมร่ามไว้อีกนะคะจ่ายเงินค่าร่ามอีกพอเราทานอาหารเสร็จกันที่ห้องนอนโรงแรม Chanya จองสองห้องค่ะ คืนละ สองพันเจ็ดร้อย บาทสองห้องให้น้องสาวห้องหนึ่ง Chanya กับคุณลุงห้องหนึ่ง เราจะอยู่ที่โรงแรม สามคืนสี่วันนะคะทั้งหมด โดยมีแท็กซี่คอยรับคอยส่งหลังจากที่เรากลับจากสถานทูตวันที่ สามสิบมีนากรมกงสุลบอกว่าเราจะต้องรอเอกสารอีกสามวัน จะให้ส่งไปให้ที่บ้านหรือว่าให้รอรับที่นี่ Chanya ตัดสินใจบอกว่าจะรอรับก็เลยต้องนอนแช่โรงแรมต่อโดยที่ไปไหนไม่ได้เลยค่ะก็ถ่ายแต่รูปบนห้องนอนในโรงแรมซึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เดินทางเข้ากรุงเทพไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยถนนว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีผู้คน กรุงเทพเป็นเมืองร้าง <laughs> เป็นเมืองร้างจริงๆค่ะ Chanya ก็นอนที่โรงแรมอีกสองวันนะคะก็เดินเดินเตร่ๆในโรงแรมเดินแถวๆนั้นแหละค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะพอวันที่สามสิบเอ็ด สิบโมงเช้า Chanya ก็ไปรับเอกสารที่กรมกงสุลเดินถ่ายรูปนิดหน่อยเสร็จแล้วแท็กซี่ก็คอยรับส่งตลอดนะคะในราคาเหมารวมมาที่บางรักนะคะเพื่อจะ ขอจดทะเบียนสมรสแต่ทางอำเภอบอกว่าไม่มีคิวให้รอไปอีกจนถึงวันที่สิบสี่เมษายน Chanya กับคุณลุงกลับจาก กรุงเทพ จะต้องไปกักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วันแล้วก็ครบสิบสี่วันพอดี Chanya ก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพอีก Chanya ก็เลยนัดเป็นวันที่สิบสี่เมษายนแต่ว่า Chanya ก็ได้เดินทางไปที่ที่หลักสี่ด้วยค่ะเขาจะจดให้หลักสี่บอกว่าไม่เปิดเลยในช่วงนี้ไม่เปิดจดทะเบียนสมรสให้ชาวต่างชาติก็โอเค ก็เลือกบางรัก เสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับในวันที่หนึ่งเมษายนโดยแท็กซี่มาส่ง ถึงกรุงเทพเราก็มากักตัวอีกสิบสี่วันช่วงระหว่างที่รอจดทะเบียนสมรสที่บางรักเราก็เลยปรึกษากันว่า จดทะเบียนสมรสที่โคราชดีไหม เพื่อความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และก็ไม่ต้องกลับมากักตัวอีก ปรึกษากันได้ดังนั้นแล้ว Chanya ก็โทรประสาน ไปที่ว่าการอำเภอเมือง โคราช ปรากฏว่าที่ว่าการอำเภอปิดค่ะ น้องบอกว่า จะเปิดทำการวันแรกวันที่สิบสามเมษายน อ่ะ เราก็บอกว่าก็ก็ต้องรอต่อไปถึงวันที่สิบสามเมษายน ตกลงกันตามนั้น ก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านกันค่ะ รอให้ถึงที่ สิบสาม เมษาค่ะ ครบกักตัว สิบสี่ วันพอดี ดีเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลากลับมากักตัว ค่าโรงแรม ค่าแท็กซี่อีก ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย จดทะเบียนกันในวันที่ สิบสาม เมษา เป็นข่าวดีนะคะ พอถึงวันที่ สิบสาม เมษา Chanya กับคุณลุง แล้วก็น้องสาว แล้วก็เพื่อนน้องสาวอีกคนนึง เพื่อจะไปเซ็นเป็นพยาน ไปรออยู่ที่อำเภอ ประมาณ เก้าโมงเช้า ไม่มีคนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอำเภอเพิ่งเปิดทำการวันแรก แล้วก็คงจะไม่มีใครรู้ว่าอำเภอเปิดทำการแล้ว Chanya ก็โชคดี แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้พี่มาประมาณบ่ายโมงนะคะ พอบ่ายโมงก็ไปติดต่อที่อำเภออีกก็นำเอกสารทุกอย่างจาก กรมกงสุลที่ประทับตาทั้งหมดไปที่อำเภอค่ะ แล้วก็ทำการ จดทะเบียนสมรสได้ฤกษ์ดีมาก สิบสี่จุดหนึ่งสี่ น ซึ่งจำง่ายมาก เพราะว่าเป็นวันเกิดของ Chanya พอดี เราก็ได้จดทะเบียนสมรส กัน ด้วยความสุข <laughs> ซึ่งทางอำเภอบอกว่า ไม่เคยมีใครได้จดทะเบียนสมรสในวันที่ สิบสาม เมษายน เพราะว่าเป็นวันหยุด มีพี่เป็นคู่เดียวในประเทศไทยมั้งที่ได้จดทะเบียนสมรสวันนี้ โอ้ Chanya ก็คิดว่า โอ้ ใช่พี่ลืมไปว่าวันนี้เป็นวันหยุด เออ จริงๆ แล้วเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยด้วย ฤกษ์งามยามดีมากเลย น้องๆที่อำเภอเขาก็อวยพรกันใหญ่เลยค่ะ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางอำเภอ ที่ให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณท่านปลัดอำเภอ นะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ดำเนินการให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เสร็จแล้วเรากับคุณคุยกันว่าเราจะจัดงานเล็กๆกันทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็เชิญเพื่อนๆในกลุ่มมา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่สามารถดำเนินการได้ จนถึงวันนี้ค่ะ Chanya กับคุณลุงคุยกันว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โชคดีที่เราไม่รอ เรามีความพยายามที่จะลองทำ แล้วเราก็สำเร็จสมปรารถนา สมมติว่าถ้า Chanya กับคุณลุง รอ ว่าเออครั้งหน้าเราค่อยดำเนินการใหม่ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งณป่านนี้สถานการณ์นั้นก็ยังคงอยู่ ก็ถือว่าโชคดี รออย่างเดียวรอว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมแม่ ไปเยี่ยมลูกหลาน ไปเยี่ยมเพื่อนๆ คิดถึงทุกๆคน คิดถึงอาหารไทย คิดถึงส้มตำแซ่บๆ ลาบอร่อยๆ ปั้นข้าวเหนียวร้อนๆ Chanya อยากจะแชร์สถานการณ์นี้ให้เพื่อนๆได้ทราบ อาจจะตกหล่นไปบ้าง เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวเลย ขึ้นมาพูดสดๆเลย ตะกุกตะกัก ก็คงไม่ว่ากันนะคะ ซึ่ง Chanya เรียกว่า Situation Marriage ซึ่งไม่สามารถเอ่ยชื่อนั้นได้ค่ะ เป็นความทรงจำที่ดีคิดในทางบวกบวกบวกค่ะ ทุกอย่างดีหมดนะคะ สุดท้าย Chanya ขอกล่าวขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่า มาฟังการแชร์เรื่องราวของ Chanya กับคุณลุง ตั้งแต่ต้นจนจบ ผิดพลาดตรงข้อมูลส่วนไหน ก็ขออภัย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว Chanya ก็คิดว่าจะจดทะเบียนที่โคราชดีไหมเพื่อความสะดวก ก็เดินทางไปที่โนนไทย เพราะว่าโนนไทยเนี่ยบริการดีมากอำเภอโนนไทย โนนไทยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์นี้ไม่จดทะเบียนสมรสให้ชาวต่างชาติ Chanya ก็เลย อ่ะโอเค